กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ในตอนนี้ผมต้องเรียกได้ว่าทางด้านของเพจหลักเนี่ยมีการปล่อยการอัปเดตของตัว patch ซีซั่นใหม่ล่าสุดเข้ามาแล้วผม เพราะฉะนั้นเราก็มาดูดีกว่าว่าใน patch ล่าสุดที่กำลังจะมาถึงเนี่ยตัวเกมจะมีอะไรเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปบ้าง และแต่ละอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรกันบ้างในซีซั่นนี้ก็มาดูกันเลย มาเริ่มกันอย่างแรกผมกับการเปลี่ยนแปลงในโหมดจัดระดับในซีซั่นใหม่ผม ในส่วนของของรางวัลในซีซั่นใหม่ผมก็จะมีไอเทมต่างๆเนี่ยมาเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายเลยผม โดยไอเทมในนั้นเนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่มาในทีมใหม่ล่าสุด แล้วก็จะมีในส่วนของตัวปืน Man o' War ที่เป็นปืนระดับ Epic ที่จะสามารถหาได้ในซีซั่นนี้เท่านั้นผมรวมถึงตัวละครในระดับ Epic ที่มีนามว่ารูน และในตอนนี้ผมก็มีภาพที่คอนเฟิร์มมาจากทางด้านของตัว Official แน่นอนเลยผมภาพหลักๆเลยเนี่ยก็คือตัวละครรูนนะผม ต่อมากับปืน Man o' War ที่เป็นในระดับ Epic อันนี้ก็คอนเฟิร์มเลยว่าปลดล็อกในระดับ Master 2 ถึงจะสามารถหาปืนกระบอกนี้ได้ผมในโหมดของ MP ที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมก็คือทางด้านของตัว skin รถมอเตอร์ไซค์ที่เป็น skin ใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมในโหมดของ rank และที่เหลืออื่นๆ ก็จะเป็นพวกร่มกระเป๋า ปืน มีด รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆ อีกมากมายที่กำลังจะทยอยมาในโหมดของ rank จัดอันดับ และต่อมาผมกับการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขข้อมูลเพิ่มเติม อย่างแรกเลยผมเพิ่มความสวยงามของตัวเอฟเฟกต์พิเศษในหน้าของตัว UI ของระบบจัดอันดับ อย่างที่ 2 ปรับปรุงการให้คะแนนของ rank MP ให้อ้างอิงกับผลคะแนนของการแข่งขันของผู้เล่นแต่ละคนเอง นั่นเท่ากับว่าใน patch ตอนนี้ผมหรือก่อนหน้าที่จะมีการอัปเดตเนี่ยสำหรับผู้เล่นที่ได้คะแนนประมาณสักอันดับ 2 3 4 5 เนี่ยคือคะแนนที่เราได้เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมากเลยผมพอหลังจากจบ patch นี้ปุ๊บเข้าสู่ patch หน้า ผู้เล่นที่ได้คะแนนอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ยคะแนนจะค่อนข้างเริ่มมีความแตกต่างกันแล้ว ถ้ากับว่าในการเล่นแต่ละรอบต้องพยายามทำสกอร์ให้ดีๆเข้าไว้ผมตอนจบรอบเนี่ยเราจะได้มีคะแนนที่สูงมากกว่าปกตินั่นเองแล้วก็จะเป็นการเล่นคะแนนให้เราสามารถไต่ rank ได้ง่ายขึ้นสำหรับผู้เล่นที่สามารถ kill ได้เยอะแล้วก็ติดอันดับ top MVP นั่นเองนะ อย่างที่ 4 ผมปรับปรุงเบื้องหลังการจับคู่ของการแข่งขัน ถ้าเกิดว่าในการจับคู่การแข่งขันเนี่ยจะเจอผู้เล่นที่มี rank ใกล้เคียงกันง่ายขึ้นครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีเลยนะ อย่างที่ 5 มีการปรับเปลี่ยนแผนที่ในโหมด MP เล็กน้อยผมก็คือเอาแผนที่ของตัว Meltdown มาแทน Scrapyard เป็นการชั่วคราว โดยในส่วนของตัวแผนที่ของตัว Meltdown เนี่ยจะสามารถเล่นได้ในโหมดของ SND ก็คือโหมดวางระเบิด ทีม Deathmatch แล้วก็โหมดน่าจะเป็น ABC นั่นเองนะและอย่างสุดท้ายผมอย่างที่ 6 นี่เป็นอะไรที่ดีมาก ลดการตัดแต้ม rank เมื่อพ่ายแพ้ นั่นเท่ากับว่าผู้เล่นจะสามารถไต่ rank ได้ง่ายขึ้นและไต่ rank ได้เร็วขึ้น ก็จะเหมาะมากเลยสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาในการลง rank เวลาเราแพ้ทีนึงเนี่ยแต้มก็จะลดไม่เยอะผมก็จะเพิ่มโอกาสในการได้รับปืนที่เป็นประจำซีซั่นนั้นได้อย่างเช่น ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวของ AK47 Tank แต่ในซีซั่นนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Man of War ถ้าเกิดว่าผู้เล่นส่วนมากจะสามารถไต่ถึงระดับ Master 2 ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะ โดยสรุปความเปลี่ยนแปลงแบบคร่าวๆสำหรับซีซั่นใหม่เลยผมผลกระทบของมาก็คือซีซั่นหน้าผมการที่เราจะขึ้น rank เนี่ยจะง่ายขึ้นมากๆ ถ้าเกิดว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยที่ขอมีเวลาในการเล่นเล็กน้อยผมสักเดือนนึงเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นในระดับ Master ได้แบบ confirm ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นในการเก็บปืนแต่ละซีซั่นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนั่นเองนะถึงแม้ว่าเราจะเล่นแบบโซโล่ก็ตาม ต่อมาผมกับการอัปเดตในโหมดของ MP เพิ่มโหมดใหม่ในการเล่น 2 โหมดนะผม โหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมดกันเกม Teamfight กับโหมดที่ 2 เนี่ยจะเป็น 2 vs 2 ในโหมดของ Showdown อันนี้เนี่ยรายละเอียดเดี๋ยวพี่ลิงจะรอทำให้ตอนที่โหมดนี้มันมาแล้วกันนะ แต่ก็โดยรวมที่พี่ลิงก็ทดสอบแล้วในการเล่นเซิร์ฟ test ผมก็เรียกได้ว่าเป็นโหมดที่สนุกมาก แล้วก็อย่างที่เพิ่มเติมเข้ามายังเป็นอย่างที่3ครับผมก็คือเพิ่มแผนที่ใหม่ในด่านของตัว Meltdown และสำหรับลักษณะของตัวด่าน Meltdown ผมก็ต้องเรียกว่าเป็นด่านที่เกี่ยวข้องกับโรงพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์ผมเป็นด่านที่มีพื้นที่กว้างมาก เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยด่าน Meltdown จะเป็นด่านที่กว้างที่สุดในเกมครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเล่นในด่านนี้เนี่ยก็จะมีโหมดการเล่นทั้งหมด 7 โหมดด้วยกันนะผมก็จะเป็นโหมดวางระเบิด ด่านของ S&D Team Deathmatch Sniper Only กันเกม Teamfight กันเกมแล้วก็ FFA รวมทั้งหมดก็เรียกได้ว่าเป็นด่านที่รองรับเกือบทุกโหมดในการเล่นในเกมนะตอนนี้เลยผมก็ต้องเรียกได้ว่าพอด่านนี้เนี่ยอัปเดตมาเมื่อไหร่บอกเลยว่าหากันมึนแน่นอนเพราะว่าด่านนี้กว้างมากๆ และมีจุดให้แอบเยอะมากๆเลย ต่อมาผมกับการปรับปรุงในโหมดอื่นๆ ในส่วนของตัวโหมด Prop Hunt เนี่ยจากการเล่น 3 รอบก็จะเหลือเพียงแค่ 2 รอบเท่านั้น แต่ว่าจะเพิ่มระยะเวลาในการค้นหาให้นานขึ้น ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมได้ในระหว่างที่รอบที่ 1 แล้วก็รอรอบที่1ครับผม ปรับปรุงการให้คะแนนสำหรับผู้ที่เข้ามาในระหว่างของการเล่นระหว่างรอบกลาง ที่ใหม่ต้อนรับเทศกาลที่กำลังจะมาในไม่ช้านี้ผมก็เรียกว่าเป็นโหมดที่อัปเดตเพิ่มเติมแล้วก็น่าเล่นขึ้นกว่าเดิม ในโหมดของ Frontline ผมจะเปลี่ยนการเกิดใหม่ให้ผมเป็น 4 วินาทีจากตอนแรกเนี่ย 3 วินาทีก็เรียกได้ว่าก็ใช้เวลาในการเกิดที่นานขึ้นเล็กน้อยผม ต่อมาผมโหมดกันเกมเนี่ยเพิ่มปืนใหม่เข้ามา ถ้าคาดการไม่ผิดก็น่าจะเพิ่ม KN44 เข้าไปด้วย และในโหมดของตัว Sniper Only เนี่ยตัวกล้องซูมจะเป็นกล้องเริ่มต้นเท่านั้นผมไม่มีscope คูณ 8 มาให้แล้วนะ และต่อมาผมกับการอัปเดตในโหมดของ Battle Royale เพิ่มโหมดใหม่ 20 ต่อ 20 ในมุมมองของ FPP ถ้าเกิดว่าใครที่ยังนึกภาพไม่ออกผมก็คือมุมมองของบุคคลที่ 1 ก็จะทำให้เล่นในโหมดนี้เนี่ยมีความเล่นที่สมจริงมากขึ้นก็รอได้เลยนะ อย่างที่2ของผมกับกิจกรรมตามล่าไข่อีสเตอร์ โดยเจ้ากิจกรรมนี้ผมถ้าคาดการณ์ไม่ผิดเนี่ยก็จะน่าเหมือนกับกิจกรรมคริสต์มาสในปีที่แล้วผมก็คือให้เราเนี่ยลงในโหมดของ BR แล้วก็ตามหาไข่อีสเตอร์ที่ซ่อนในตามแผนที่ต่างๆ ยิงเพื่อรับของรางวัลพิเศษเป็นกิจกรรมเสริมนั่นเองนะสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรี และอย่างสุดท้ายผมที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ในโหมด BR เลยผมก็คือเพิ่มปืน UL 736 และก็ปืน HS 2126 เพิ่มเข้ามาในโหมดของการเล่น BR ก็จะทำให้ปืนในโหมด BR นี้เนี่ยมีปืนที่สามารถเล่นได้มากขึ้น ก็จะทำให้รูปแบบการเล่นเนี่ยเปลี่ยนไปเล็กน้อยผมแต่ในเรื่องของการใช้งาน2ปืนนี้จะดีไงเนี่ยเดี๋ยวรอทางด้านของตัวเกมอัปเดตเข้ามาอีกทีหนึ่งนั่นเองนะเดี๋ยวพี่ลิงก็จะมารีวิวทุกคนได้ดูกัน ต่อมาผมกับการปรับปรุงระบบทั่วไปแล้วก็การแก้ไขบั๊กอย่างแรกเลยผมปรับปรุงของตัวระบบ Lobby UI ให้มีความสวยงามมากขึ้น เข้าเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ผู้เล่นเนี่ยต้องเข้าไปอัปเดตตัวเกมเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเล่นในซีซั่นใหม่ได้ผม ต่อมาปรับปรุงความสวยงามของตัวละครโซฟและก็ตัว Outrider เล็กน้อย ในส่วนของการแก้ไขตัวละครโซฟแล้วก็ตัว Outrider เนี่ยพี่ลิงว่าน่าจะแก้ในส่วนของตัว Hitbox แล้วก็แก้ในส่วนของตัว Animation ผมเพราะบางครั้งเนี่ยมันก็จะเออหน่อยผมก็คือเวลาเข้าไปเนี่ยตัวละครมันจะหายอะไรประมาณนี้นะก็จะแก้ให้ดีขึ้นนั่นเองนะ ต่อมาผมกับการแก้ไขบั๊กแรกเลยผมเมื่อเราทำการเล่นแล้วก็เปิดรายชื่อเพื่อนเนี่ยในตอนเล่นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่เกมค้างได้ผมก็จะแก้ไขในส่วนนี้ไป อย่างที่ 2 ในโหมดของตัว Free for All ในขณะที่เราเนี่ยทำการโยนระเบิดจะมีโอกาสเกิดบั๊กขึ้นมาก็จะแก้ไขได้เหมือนกัน และอย่างที่ 3 ในขณะใช้ปืน DLQ33 Holiday มันจะมีเสียงปืนที่ผิดปกติก็จะแก้ไขในส่วนนี้ อย่างที่ 4 แก้ไขบั๊กเสียงประกาศของระบบเมื่อเพื่อนร่วมทีมใช้ Predator Missile อย่างที่ 5 แก้ปัญหาบั๊กผู้เล่นที่ได้คะแนนโบนัส Hard Point Kill เมื่อใช้ตัวของฮอใหญ่ในขณะที่อยู่ใน Hard Point Zone อย่างที่ 6 แก้ปัญหาเสียงประกาศของระบบใน Domination อย่างที่ 7 แก้บั๊กที่ผู้เล่นไม่สามารถสวมใส่ขวานและก็ไม้เบสบอลได้ อันนี้ก็คืออะไรที่ดีมากเพราะหลายโหมดในตอนหน้านี้เนี่ยมันจะมีบางโหมดที่ไม่สามารถใช้ได้ คราวนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะ และอย่างที่ 7 ครับผม เพิ่มหน้าของตัว UI สำหรับอาวุธประชิด melee เมื่อผู้เล่นต้องการเลือกอาวุธประชิด melee มากกว่า 1 ชิ้นขึ้นไป ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ แล้วก็อย่างสุดท้ายผมแก้ไขในส่วนตัวระบบการเคลื่อนไหวของตัวละครปรับปรุงท่ากระโดดแล้วก็สไตล์การกระโดดรวมถึงการสไลด์ และในสุดผมเราก็มาถึงสิ่งที่สำคัญมากที่สุด และก็คนตั้งตารอมากที่สุดก็คือการปรับปรุงของระบบสมดุลของอาวุธในซีซั่นหน้าครับผม เรียกได้ว่าจะมีปืนกระบอกไหนบ้างที่โดนปรับว่าเพิ่มอะไรบ้าง และก็ลดความสามารถอะไรบ้างจะส่งผลกระทบต่ออนาคตในการเล่น patch ยังไง เพราะฉะนั้นเราก็มาวิเคราะห์กันดีกว่า มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับ S36 ที่โดน nerf หนักมากๆ ลดความเสถียรของการยิงลงและเพิ่มแรงดีดในแนวขวาง โอ้โห S36 ใน patch หน้าผมบอกเลยว่าในการยิงระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหานะ แต่พอยิงระยะไกลเนี่ยไอการที่เพิ่มแรงดีดในแนวขวางกับความเสถียรในการดีดเนี่ยลดลงเนี่ยคือแบบ ปืนมันจะยิงยากขึ้นแบบโคตรยากมากๆ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น main S36 เนี่ยในการยิงระยะไกลเนี่ยก็ต้องใช้ทักษะในการยิงให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมผมเพราะปืนจะมีแรงดีดที่มากขึ้นนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าแอบเล่นยากขึ้นพอสมควรนะสำหรับคนที่ใช้งานปืนนี้แบบไม่คล่อง nerf อย่างที่ 2 กับปืนตระกูลสาย LMG ต้องย้ำว่า LMG ทุกกระบอกในเกม โดนลดความเร็วในการเคลื่อนที่ในขณะที่เราเนี่ยทำการยิงครับผมและถ้าเกิดว่าปืนสาย LMG ทุกกระบอกในเกมจะเดินยิงยากขึ้นมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างบีบมาเลยว่าปืนสาย LMG เนี่ยเล่นบูไม่ได้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นบูเนี่ยก็ต้องเล่นแบบว่า cover แล้วก็มีที่กำบังไปเรื่อยๆนั่นเองเนี่ยก็ทำให้ความสามารถในการเล่นเนี่ย drop ลงมาพอสมควรเลยนะ อย่างที่ 3 ปืน MSMC ผมลดความเสถียรแล้วก็ลด damage ในระยะใกล้ลง โอ้โหเรียกว่าโดนหนักมากครับผม ปืน MSMC เนี่ยขึ้นชื่อว่าการยิงเนี่ยยิงยากอยู่แล้วผม และยิ่งลดความเสถียรของตัวปืนเนี่ยถ้าเกิดว่าปืนเนี่ยจะยิงระยะกลางยากขึ้นไปอีก และยิงยากขึ้นไม่พอในการยิงระยะใกล้ระยะประชิด damage ตัวปืนโดน drop ลง โอ้โห เรียกได้ว่า เป็นปืนที่ถ้าเกิดว่าไม่จ่อหน้ายิงใกล้ๆเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะแอบเล่นยากมากๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันว่าการ nerf ในคราวนี้เนี่ยจะทำให้คนเล่น MMC เนี่ยลดลงหรือเปล่านะ แต่โดยรวมเนี่ยพี่ลิงว่า MMC โดนค่อนข้างหนักพอสมควรนะ อย่างที่ 4 ผมกับปืนไทย25 โดน nerf ลด damage ระยะใกล้ให้น้อยลงครับผม เอาจริงๆต้องบอกว่าไทย25 จุดเด่นของมันก็คือการยิงระยะใกล้ที่ใช้กระสุนในการยิงเพียงแค่ 4 นัด แต่พอโดนลดความสามารถของ damage ลงเนี่ยก็อาจจะเพิ่มเป็น 5 นัดนั่นเท่ากับว่า damage จะเท่ากับ AK117 ในการยิงระยะใกล้ผมแต่ในการยิงระยะไกล AK117 ทำหน้าที่ได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นใน patch หน้า AK117 เนี่ยค่อนข้าง confirm เลยว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันนะ ก็น่าจะดีกว่าตัวไทย25 แบบแน่นอน โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นปืนที่โดน nerf หนักอยู่พอสมควรเลยนะสำหรับคนที่ชื่นชอบสายไทย25 ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนปืนเป็นปืน AK17 หรือว่าตัว HBR-A3 หรือ KNCC หรือปืนอื่นๆที่จะมาในอนาคต ต่อมาผมอย่างที่ 5 กับปืนสาย sniper เมื่อเราทำการยิง sniper โดนศัตรูผมจะทำให้เกิดอาการกระตุกที่มากกว่าเดิม ก็จะเพิ่มให้กับปืนอย่างโรคัส DLQ33 แล้วก็ตัว Arctic .50 เท่ากับว่าเป็นการ buff เพิ่มความสามารถให้กับ snipe เป็นทางอ้อมทำให้ snipe เนี่ยสามารถเล่นได้ดีขึ้นเวลายิงสวนพวกปืนกลต่างๆ หรือว่าปืน snipe ด้วยกัน อย่างที่ 6 ปืน AM10 ครับผมเพิ่มความเสถียรและเพิ่มระยะของการทำ damage เฮ้ย ไม่น่าเชื่อผม ปืน AM10 เนี่ยโดยรวมเนี่ยผมว่าเพิ่มความเสถียรก็คือปืนจะยิงได้ง่ายขึ้นและนิ่งขึ้น เพิ่มระยะ damage ก็คือเวลาเรายิงระยะไกลเนี่ย damage ของตัวปืนจะลดน้อยลงกว่าเดิม เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า ASM 10 เป็นปืนที่น่าจับตามองมากใน patch หน้าผม เดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีนึงว่ามันจะเพิ่มมากแค่ไหนเนี่ยแต่โดยรวมเนี่ยน่าเล่นมากๆเลยนะสำหรับเจ้าตัว ASM 10 ในการเล่นเป็นสายตั้งแคมป์ อย่างที่ 7 ปืน LK24 ผมจะลดระยะของตัว damage ให้สั้นลง อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างกำกวมมากเลยนะสำหรับตัวลดระยะของ damage เพราะว่าลดระยะของ damage มันมีหลายแบบมากผมก็คือลดระยะของ damage ขั้นต่ำหรือว่าลดระยะ damage ของสูงสุด ก็โดยรวมเนี่ยอันนี้พี่ลิงก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น buff หรือ nerf แต่ถ้าเกิดว่าดูจาก patch โพยก่อนหน้านี้เห็นเขาบอกว่าเป็นการ buff นะ เพราะฉะนั้นก็รอทางด้านของตัวเกมอัปเดตอีกทีหนึ่งนะแล้วก็มาทดสอบกัน อย่างที่ 8 ครับผมกับปืน BK57 เพิ่มระยะของตัว damage ก็ง่ายๆผมก็คือเพิ่มระยะยิงของตัวปืนทำให้ปืนนี้เนี่ยสามารถยิงไกลแล้วก็ damage ไม่ค่อยลดลง ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่สามารถเล่นเป็นสายแคมป์ได้ดีขึ้นด้วยลูกกระสุนที่เยอะ อาจจะมีบทบาทมาแทนปืนอย่าง S36 ก็ได้เลยนั่นเองก็รอมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าคนจะนิยมใช้มากขึ้นหรือเปล่า อย่างที่ 9 ก็ผมกับปืน ICR เพิ่มระยะของตัว damage เหมือนกับปืน BK57 ทำให้ปืนนี้ยิงไกลได้ดีขึ้น แต่โดยรวมเนี่ยปืนมันก็ยังแอบให้ความรู้สึกว่าการลั่นกระสุนที่ช้าอยู่ดีผมเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอลุ้นทีว่าคนจะจับมากขึ้นอีกหรือเปล่าเหมือนกับตัว BK57 หรือ LK24 หรือเปล่า และอย่างสุดท้ายผมอย่างที่ 10 และ 11 ปืน AK47 และปืน Man O War จะเพิ่มความเสถียรในการยิงผม เอาง่ายๆก็คือ ปืนนี้แรงดีดจะลดลงนั่นเองนะก็ง่ายๆว่าปืน2กระบอกนี้จะยิงได้ง่ายขึ้น น่าสนใจมากเลยผมโดยเฉพาะตัว Man O War นะที่เขาเนี่ยจะแจกในตัวของโหมด rank จัดอันดับ เพราะฉะนั้นก็มีเปอร์เซ็นต์สูงว่าใน rank สูงๆผู้เล่นเนี่ยที่มีปืน Man O War เนี่ยจะจับปืนนี้เนี่ยมาเล่นเป็นสายแคมป์แทน S36 เหมือนกันนะ เพราะว่ามันปืนสายแคมป์อยู่นะ บวกกับ damage ที่เรียกได้ว่าสูงที่สุดในตระกูลของปืนสาย AR ก็เพิ่มความน่าเล่นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียว และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดตใน patch season หน้าผมที่สังเกตอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นชัดเจนเลยก็คือปืนยิงระยะใกล้โดน nerf อย่าง MSMC ปืนยิงระยะไกลมากๆอย่าง S36 ก็โดน nerf แต่ปืนในระยะกลางครับผมจะได้ buff เพิ่มความสามารถที่มากขึ้น คือมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยว่าใน patch หน้าเนี่ยเขาต้องการให้ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเล่นในส่วนของการเล่นแบบกลางๆ คือแบบไม่บูมากจนเกินไป แล้วก็ไม่แคมมากจนเกินไปนะ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่ากฎการเล่นหรือว่ามิติของการเล่นเนี่ยในโหมด rank อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็มาลุ้นทีตอนที่มันเซิร์ฟอัปเดตจริงๆดีกว่า เหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ